เรียบร้อยแล้วแม่นบ่ โอ้ก็คือจบอหย่างก็มหาวิทยาลัยแม่นนี่บ่4
หมดเรา
ปีเนาะ
แม่น
ในการที่ว่ามาใช้ชีวิตอยู่ห้องเช่าพี่น้องเอ้ย
4 ปีจนเน่า
<laughs> บ่แม่น4 ปีจ้ะ หมอนจนเน่าเด้อ <laughs> อู้พิลึกพิโลพี่น้องเอ้ย เบิ่งออกอยู่บ่นี่ว่าห้องไผเป็นห้องไผนี่
ต้นไปต้นมัน
โอ้ตัว
นี่ คือตา
อันนี้นะพี่น้องเอ้ยห้องผู้ใดเด้เนาะโหดแท้ตัวนี้ ซำว่าแบบว่าร้านแต่งหน้าก็ได้เลยนะ ผู้สาวพี่น้องเนาะป้าผูกกระเป๋ากระเปอะเนาะเต็มอยู่ ก็ซ้ำว่าครัวหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ในนี่
งอข้าวกับบลายไปไหนเนี่ย
ป้าของเจ้าเบิดบ่นี่
สมุกจนบาง น่าไปฟรีแล้วจนบาง
มันไม่ได้แพงไหนเห็นว่าซื้ออะไรก็
ป้าตัวนั้นก็แม่นอีก
ซื้อแต่อันถึก
โห
ชื่อมันถึกกับชื่อป้าต เดี๋ยวที่โน่นแล้วผมนะ หาเช่าที่ เช่าที่ขายคือ
พี่น้องเนาะกะทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะปาลุงกันเบิดสุผู้สุคนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะเอาเปิดภาพมามื้อนี้เนาะพี่น้องอยู่ในรถเลยพี่น้องเอ้ยตอนนี้คือ สาวมุกดาเดินทางมาสวรรค์พี่น้องเนาะมาเอาหัวอาหารหมูพี่น้องเอ้ย ก็พอดี ทางน้องดาวเนาะเพิ่น เรียนจบปริญญาพี่น้องเนาะก็ ครบ4 ปีเนาะก็ตอนนี้ก็ทางสาวมุกดาก็ มาย้ายครัวพี่น้องเนาะหรือว่ามาเอาเครื่องเอาของทางน้องดาวเพิ่นเนาะ ผู้แรกกลับบ้านกลับซ่องบัดนี้พี่น้องก็คือสิบ่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นเสังจบแล้วก็คือสิได้ออกไปหาเวียกเฮ็ดงานทำเนาะหรือว่า เข้าเวียกเข้างานบ่หรือว่าจั่งใดก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ ปะเดี๋ยวทางสาวมุกดาสิพาพี่พาน้องเนาะเข้าไปเบิ่งห้องทางน้องดาว ตั้งแต่น้องมาอยู่พี่สาวมุกดากะเคยเข้ามาสองเทื่อเนาะเทื่อแรกก็คือแบบเข้ามาซื่อๆแต่บ่ได้เข้าไปในห้องในหยังเนาะก็บ่ได้สัมผัสกันฮู้แต่ว่าบ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะแต่ว่าบ่ฮู้บ่อนอยู่บ่อนนอนพี่น้องเอ้ยไปเดี๋ยวมื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ห้องแถวบ่อนน้องดาวอยู่ใช้ เวลาอยู่ระยะ4 ปีเนาะพี่น้องเนาะในช่วงที่ว่ากำลังเรียน โดยป้าเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อเนาะพาพี่พาน้องเข้ามาเป็นกำลังแห่งใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้เด้อพี่น้องเด้อป้าเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะโดย ป้ามารอบสองนี่พี่น้องเอ้ยป้าเดี๋ยวเข้าไปส่องเหมือนกันห้องผู้สาว
เฮ้ย
จะ ป้า ที่โท สบายดีเด้อน้องลาว ป้าพากันนอนได้นี่บ่ได้เคยเข้ามาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย โผ ป้า
ปลา
ที่เจ้า มีหยังนี่ร้านเครื่องสำอางบ่หรือมีหยังร้านแต่งหน้าผู้ใดนี่
สี่คนเด้อยู่ร่วมกันสี่คน
ป้า ห้องนี้สี่คน
แม่น
ป้าใช้บ่นอนเจ้า ทางกลาง ป้าโธ่ผู้พี่น้องเอ้ยมีหยังห่อน้ำกันบ่นี่
บอกของหมู่ของผู้เดียวอะนะ
ของหมู่ ผู้พี่น้องเครื่องไฟคือมันใช้หมู่เจ้าไอ้ค่ะ
บ่อยู่
บ่มีพายุ โอ้จักคนอยู่ในสี่คน
สี่คน
เอาเข้าไปใส่เบิดซะ
มีแต่ผู้สาว
โอ
เขาเมื่อบ้าน
้ ห้องผู้สาวพี่น้องเอ้ยโอ้ ใช้แล้วบ่แล้วเครื่องอะเอามือบ่ถูกโตเลยบ่ เอามือบ่เลยเอาอันนี้เขาเจ้ายังเฮียนอยู่บ่ซะคือบ่เอามือ
จักมันก็เจ้าแล้วบ่ได้เรียนแล้ว
ป้า ถุงกะสิเกี่ยวคอตายพี่น้อง <laughs> อยู่ห้องน้ำบ่นั่นน่ะ
อะไร
ทางหลังน่ะ เออเบิ่งซองมันก่อนพี่น้องเอ้ย ป้าโตมีหยังอันนี้บ่แม่นกระสอบบักจ้อยเนาะกระสอบดำตัวนี้ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย โหเครื่องไผสลายเฮ็ดตัวนี้
คือหมู่
ผู้เดียวบ่นี่ฮะ
แม่น
ห้องน้ำ ผู้
สาวเนาะ
บ่อนครัวกินอีสางอ้าตะพี่น้องเอ้ย เดือนเท่าไดนี่น้องดาว
ถ้ารวมน้ำไฟก็400,000 500,000
หารกันนะบ่
500,000ปลาย อาหารกันก็ตกกันคนละแสนปลาย
เออใครอยู่ไสคิดว่าคนละอันนั้นเนาะ อ้าซื้อถุงยางดำมาพุ่นน่ะถุงเขาได้ใหญ่แท้นี่
ฮะ
ใส่ฮอดห้าคนน่ะนี่
เอาถุงไง
ถุงเขาได้นี่
ฮะสามถุง30ปลายพัน
อืม
ไปบ้านนอกกัน
อ๋อพี่น้อง <laughs> กะว่าสิอัน ลงมาแต่โดนแล้วก็บ่ได้ลงมาเนาะพี่น้องเพราะว่า มันยังบ่ทันมีเวียกก็เลยว่ารอมาเอาหัวอาหารเนาะก็เลยมาเอาให้ทางน้องดาวเพิ่นบัดนี้คือสิออกจากห้องแล้วบ่บ่ได้เข้ามาเลยบ่บัดนี้
ออกเลย
ออกเลย
บ๊ายบาย
ปิดจ็อบเลยบัดนี้
แม่
คือทางน้องดาวนี่เสังจบแล้วแม่นบ่
จบไหมนี่บริเสงนะ ทางเห็ดบดออก
เออก็คือแบบว่า
คนเซ็งออกก็คือคะแนนมาทาง
เรียบร้อยแล้วแม่นบ่ โอ้ก็คือจบอหยังก็มหาวิทยาลัย
หมดลำ
แม่นนี่บ่4 ปีเนาะ
แม่
ในการที่ว่ามาใช้ชีวิตอยู่ห้องเช่าพี่น้องเอ้ย
4 ปีจะเน่า
<laughs> บ่แม่น4 ปีจ้ะ หมอนจนเน่าเด้อ
แกะไปบ้าน
อู้พี่ลึกพี่โลพี่น้องเอ้ย อ่ะบอกหมู่อยู่บ่ล่ะว่าสิมื้อนี้สิเข้ามาเก็บเครื่อง
บอกแล้ว
อืมแต่เขาน่ะกลับบ้านบ่เขา
จะไปอีกไหมคะ
เขากลับบ้านบ่ เออ
คนหนึ่งไม่ได้กล้าคนหนึ่งไหนจะออกไปนอก
โอ
หนึ่ง้จะ
โอ้เอาบัดนี้ชุมเจ้าอันรถคนละคันบัดนี้สิมาจอดในได้เบิดบัดนี้
ที่แรก3-4คันเรียนใช่ไหมใช่เต็มหมด
ป๊าดโต เออเห็นแล้วเออหันใจผืดแทนเด้
มันแน่เลยเด้
คือว่าแหละพี่น้องมันจำเป็นเนาะคันเฮาสิไปเช่าอยู่ผู้เดียวมันก็บ่ได้พี่น้องบ่จักค่าเรียนบ่จักนู่นนี่นั่นเนาะก็ตกตายโตก็เดือนละ
มันแพง
4-5-6 แสนแล้วพี่น้องค่าห้องเนาะสมมุติว่าอยู่ห้องอันผู้เดียวนี่ก็คือหารกันอยู่กับหมู่
รถเต็มแล้วมั้ง
ได้อยู่มาโลดสิหลายส่ำใด <laughs> ได้ฮอด10กระสอบจ้ะพุ่น ยังหยังอีกบัดนี้
พัดลมของเฮาเบิด
อยู่ไส
ดิ
พัดลมใหญ่กับพัดลมน้อยแม่นเบิดเลย
ฮะ
พัดลมใหญ่ตัวน้อยแม่นเบิดเลย
จะได้ตัว
อันตัวน้อยกับตัวนี้แม่นเบิดเลยบ่
มาตัวนี้ของเฮาตัวนั้นของมันตายแล้ว
เอออันนี้จะซื้อใหม่บ่นี่
แม่มันฮ้อนเลย อันนี้มันตายพัดลมมันทะลุตาย
บ่ พี่น้องเอ้ยเอาบ่าทาบ่มาเก็บซอยน้องบ่ มาสบายดีเด้อทางบ่าทา โดย เครื่อง <laughs> อันนี้ได้แยกกันนี่อันเบิ่งออกอยู่บ่นี่ว่าของไผเป็นของไผนี่
ซ่อนไปซ่อนมัน
โอ้ตัว
เนี่ย คือจับ
อันนี้นะพี่น้องเอ้ยของผู้ใดเด้เนาะโหดแท้ตัวนี้ ซำว่าแบบว่าร้านแต่งหน้าก็ได้เลยนะ ผู้สาวพี่น้องเนาะป้าผู้กระเป๋ากระเปอะเนาะเต็มอยู่ เจไผเจลาวอีโล โอ้โซนกระเป๋านี่มุมของไผของมันนี่เนาะ
อืม นี่ไงไม่เคย
ฮะ
หกเสื้อครับ
เป็นอะไร <laughs> ว่า
มันไม่ได้หก
ว่า
มันอยู่หลายคนแล้วมันก็เลยคือหก
เบิด
เครื่องลาย
เรียน 4 ปีเบิดควาย10
เป็น
ตัว
อยากกินเนาะ
<laughs>
อยากกินด้วยกันนะ
คือเก็บแล้วแล้วบ่นี่น้องดาว
แล้ว
ป้าที่โทษพี่น้องเอ้ย
เรียนไปเบิดควายพอดีเบิดควาย10 ตัว
เออ
เบิดงัว5 ตัว
เขามาเก็บเครื่องให้พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็คือเมื่อพักอยู่บ้านบ่บัดนี้
ไปเห็นเพื่อน
คือ
คือเกือบเขามากกว่าเห็นว่าของเราเปื้อนกันเนาะ
<laughs> โอ้ เจ้าอย่าลากไปไม่ใช่ประธานเขาสงสัยจะได้ <laughs> จะสั่งคดี อ๋อไปได้บ่วะท่า เอาให้ถ้าอ้ายโจมไปก็ได้นะ แบกไปบ่แบกไปกับอ้ายบ่ ไปแล้วผู้พี่น้องเลย <laughs> เพราะว่ามาแต่เอาหัวอาหารรถก็มันอันนี้แน่พี่น้อง ขับรถจักรมาเองไปเอาแล้วเครื่องนะ
ฮะ
ไปเอาได้เครื่องนะ
ยัง
ยังอยู่ติ
กินแล้วทั่วไปพระทัด
อ้าตัว อ้าเขือผู้แสบผู้สาวพี่น้องเนาะจักเป็นหยังมะนุ่งมะนาว
ที่ว่าโหดนะของห้อย
ของเจ้าบอยนะป้า ตัว คิดว่าของผู้ใดพี่น้องเอ้ย อันไซนี่ก็ได้แล้วกระเป๋าปักจอยนึง
ไว้หน่อยเดียว
ถือว่าผู้แสบผู้สาวดีรอพี่น้องเอ้ย
เพื่อนให้
อ้าว โต๊ะนั่นก็แม่นบ่
ฮะ
โต๊ะก็แม่น
ของเราก็
ถือว่าการใช้ชีวิต4 ปีก็ส่ำเรือนหลังหนึ่งพี่น้องเนาะ มีครบทุกอย่าง เครื่องแต่งหน้าได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยัง <laughs> อันนี้ซันวางเกิบให้แต่นี่แบบโซนไผโซนมันบ่ซันวางเกิบกะ
ของปากของมัน อันนี้ของเขา
อันนั้นของผู้นั้นต่างหากนี่บ่
นั่น
อันใส่กระซ่านะ โอ้พี่น้อง
อันนี้ก็ตั้งหากอันนี้ก็ตั้งหาก
โถ บาดนั่งแต่งกันแล้วก็หันหลังใส่กันบ่บัดนี้
อะไรก็
เออ
มันไม่ได้หลายนะมันเบิดอะไรนี่แต่ว่าเก็บไว้ซื่อๆ
ว่า โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ คือบ่เอาทิ่มนำแน่เนาะ
มันหมดแล้วเก็บไว้ซื่อๆ
เป็นได้บ่ถามมาเห็นสภาพห้องน้องสาวครั้งแรกโหพี่น้อง
พวกเพื่อนเนาะ
โหคือ
โอ้เพื่อมันบ่ได้หกมันหลายซื่อๆ
ถามได้ด้วยสมมติมันงัวจักตัว4
ฮะ
ปีมันงัวจักตัว
สองตัวนั่นเห็นว่ากับขายชื่อเขามันเด้
เบิดงัวสองตัว
เมื่อ ไปเฮ็ดเวียกหยังบัด
ไปดำหน้า
ไปดำนา
เจ้าลงมา
จบแล้วไปดำนา
ก็เลยไปดำหน้ารับจ้าง
ไปเฮียนนี่ไปเฮียนหนำนะ
มาว่าสิพิมพ์ชิมให้
อันนี้ โอ้ยานบ่มีอ้าวเมื่อคืนนี่เห็นบ่หนาเอ้ยนี่แมงกิโจะเข้าไปกิน
เขาว่าของเขาได้นี่
ว่า
มันเบิดแล้วว่าจะเก็บไว้ซื่อๆ
ว่าสมบัติที่แบบว่าสะสมเป็นคนที่ว่ามักนักสะสมอันสะสมอะนะ
เอออันนี้ก็เบิดแล้วเนี่ยแต่เก็บแม่
เออ
อันว่าคำไปขายนี่ได้อยู่ประมาณแสนหนึ่งแสนบาทได้ทำมุกไว้
ว่าเนาะ
ได้อยู่ต่างหากได้ล้านหนึ่ง
เห็นว่ามันหลายกับอันละ10,000 กีบ20,000 กีบเนาะมันสิอันละเป็นล้าน
หอยกระโปรงกระเป๋ากับพี่น้องเอ้ยผู้ อ้าตะ ค่าไฟนี่แล้วแต่เฮาใช้บ่นี่
จะถ่ายก็ทำเท่าไหร่ค่ะ
บ่ต้องอายเรื่องธรรมชาติ
ไฟมันบ่ถึง
ไอ้มันจะสิก่อหัวบ่นะ
ไฟมันบ่ถึง
พลอยบ่ถึง
มีแต่คนเตี้ยๆเด้
มีแต่คนขี้ข้านอยู่
มึงแน่พลอย อันว่าผู้สาวขวนห้อง ป้าตะ อันนี้คือแฟนน้องลาวได้นี่
หากระซื้อได้นะ
ใส่
มันก็ตกน้ำกินน้ำยะ
เออของเฮาก็เอาเมื่อ
เอาเขาวันน้ำไว้อยู่ด้วย
ก็ยินเนาะ ยังยากเนาะตุก
มีน้ำบ่ได้
มีน้ำของเขา น้ำเขาเสื้อ
เฮ็ดได้ใส่กระเป๋าไว้ให้หมู่
ป้าเขาซะ
เขาได้กระบอกขาวมึงไหม
เอา
ถุงสมบัติพี่น้องเอ้ยเอาสิไปลงใส่ลงเฮือนหรือลงหน้านี่
ลงหน้าเขาหน้าผมบ่มีเมียเนาะ
เอาไปขายครับ
เอาไปขาย
ขายข่าวบนทาง
<laughs> ยายเมื่อน้ำมันนั่นเนาะ ว่าจะกระบอกกระบาบเนาะ
ยายขายเนาะ ว่านานทดตัวเลย10,000 10,000
พี่น้องเอ้ยเนาะ
ขายเลยเถอะ
อยู่กันสี่คน
ว้ายยังกะ
บ่ต้องย้านเนาะเรื่องธรรมชาติ ดีแล้วเอ้ยเอื้อเราไปแต่ย้านงูเขียวซ้ำนี่
บ่มี
บ่มีว่ะ
อ๋อว่าไงต่อ
ซอกดูเห็นว่ากะ
ต่อ
อ๋อใส่หางต่อว่ะท่ะเจ้าคือตาดีแฮะ
ก็บ่ใหญ่อยู่
นิสัย
ในพื้นพุ่นเจ้าไปเบิ่งในพื้น
ว่าติแฮะ
มันตอดคนภาษา
บ่ โอ้มีหยังบัดนี้
โต๊ะ
โต๊ะจัดไปบ่ท่าถือเอา
โต๊ะนอน
ฮะ มีโต๊ะนอนอีกบัดนี้เอ้าคนบ่ได้นอนได้บัดนี้เอามื้อ ป้าเขตโทรศัพท์ผู้ใดนี่พี่น้องเนาะเปิดร้านได้เลยนี่
ใช่นะ
เด้นี่แม่นของสัตว์ของน้องดาวบ่นี่
กัน
ป้า แบบว่าเครื่องกะลานักสะสมก็แม่นนะ
เพราะว่าเบิดเงินอันรวมเบิดนี่ก็คือสิ หลายเติบข่อยว่าเนาะ
มันเบิดแล้วเขาเก็บไว้ซื่อ
เครื่อง
แม่นเบิดบ่กระตานี่กะ
ถามแล้วรู้สึกถามเพิ่นดู
คิดคักๆได้แล้วบัดอันนั้นเด้
สี่ปีคร่าวๆตีเท่าไหร่ตีวง4 ปีประมาณนั้นนะประมาณ
เครื่องเฮียนหรือว่ามีหยัง
รวมเบิดนี่
ถ้าสิจักเนาะ
คือ
บ่ได้จดไว้เนาะ
สิได้ไว
ว่าตีกับข้าวนะ กับกะนะ เขาว่าบ่ต่ำกว่าประมาณ200,000กว่า300,000
จ้า
จักเบิดเท่าใดแล้ว
ปักเสียบกับของไผของมันอีกบ่
อันนี้ก็ของเฮาของเฮา
เมื่อเบิดซะนะ
แล้วเฮ็ดของเขาตายก็เลยปะเมียให้เขาซะอันนี้
อืม ตัวพี่น้อยเนาะ
น่าจะจักเครื่องนี้เข้าสินะ
เข้ามาคือจะมาฮ้อนมาอ้าวเนาะ
เอ้าอะไรห้องนี้เอ้าเลย
อืม
ยามหนาวนี่ก็บ่ได้ฮ้อน
ยามหนาวเสือโอเคอยู่นี่ แต่ยามฮ้อนนี่ติบ่ไหวตัวนี้ อันหมู่ซุมเจ้าที่ว่านอนนำกันน่ะคือเรียนจบเบิดแล้วบ่
เอากันพร้อมกัน
เออแต่หากเขาเจ้าบ่ได้ยังบ่ทันเมื่อบัดนี้บ่
ยังผู้หนึงน่ะสิอยู่ในที่นี้
เออ มีหยังอันนี้เครื่องดูดฝุ่น แม่นบ่
เครื่องดูดฝุ่นยัง
ฮะ
อันนั้น
เมีย
อันใส่ของสโต
ตู้พี่น้อง มีหยังเต้านมมีหยังคือมีเต้านมบาด
เออเฮา ชื่อไหนบ้างน้องเนี่ยแม่มันให้ซื้อ
โอ้ซื้อให้หลาน
ไป
<laughs>
กบว่าเนี่ย เอาไป
ใช่ ยังตัวใดอีก
แม่ได้ยังแตกเลย
เก็บ เด้เจ้าก็เสียบลงกระตานี่แหละ เอาจะกลับไปไว้ในรถนะเด้ทางหลังนะ ก็เก็บท่อนทอดออกมาแล้วก็ไปตั้งไว้นอกแล้วก็คนไปประเดี๋ยวนะ
เนี่ยกระตาเนี่ยเอาไปทำไม
บ่ทามาเอาแม่กระตานี่บ่ทาบ่ได้จังคนไป
หน้าของก็ได้แล้ว
เอาไว้เอาไว้คนว่า ฝนตกห้ามอาหารได้นี่
ใช้ยังอีก
อันนี้มา
มืดจังนี่ เมื่อได้นี่
อืมก็ไปโจมไปโลด
โจไปเลยก็ได้
โจมไปแล้วละ
โจไปก็ได้
โจมไปแล้วนะบ่ทาเอาขึ้นไปทางหลังเนาะเมื่อได้บังคันประกอบอันนั้น
มันสิมาหรอกบ่
ด้วย
ถือว่าใส่ถือว่าป้าคุ้มค่าดีไม่อันแคทผ้าจนสิฮักเนาะน้องดาว
เออ
จนสิ
นี่
อันนั้นแห่งโหดนะพี่น้องเอ้ยเนาะเจของหน้านะป้าที่เนาะ อันนี้ยังธรรมดาอยู่จะว่าเราเอาเมื่อน้ำได้ไปจักตัวนี้
ว่ามันไปหาปลาชนิดสองจ้ะ
ไถ
เด็กจ้ะ
บ่ได้บ่ได้เบิดขึ้น
จะไปเด็กได้
เอาขึ้นสูงเลยดีเนาะอันนั้นกะ
เอาเครื่องมือบ่
ยังบอกว่า
โอ้อันนี้กับแม่ได้นี่เบิ่งหิวไปก่อนพี่น้องเลย ป้าเตอบ่ท้าเอ้ย5 กิโล
ชิลิปบอกชิลิปขาดเอามาบัตเตอร์
ว่าติ
มูนจมูก
โมนเนาะ
มูนมูน
โมนกับโมนโพดเห็นว่ากะสิบ่จงไว้จักดีเลย เอาไว้ใส่ทางหลังเด้อบ่ทาว่าอันนี้
ขอไปอยู่ไทยกับสมุกมัน3-4 ปียังบ่ซ้ำ
พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เอาออกคนหนึ่งหากระโหลกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้หันใกล้โรงเรียนบ่น้องดา
หืม
ใกล้โรงเรียนบ่นี่หอพักนี่
บ่ใกล้โรงเรียนบ่สูงนี่ไดมันอยู่ป่า
เออ
โรงเรียนอยู่ป่า
บ่แม่นว่าโรงเรียนอันเทียเพิ่นเฮ็ดใหม่ตัวนั้นบ่
อยู่ในป่า
มขหั้นนะ
แม่
โอ้ไกลเติบได้ซั่นน่ะเนาะ
เข้าไป
ออกทางพี่บ่หรือว่าโค้งไปทางใหญ่พู้น
ออกทางที่แต่ทางเปื้อนทางนี้ก็ออกได้ออกได้เบิดแต่ทางมันสิเปื้อน
เออ อืม เอาเก็บเมื่อสมบัติสมเบอร์ เอาเมื่อจูดถีบน้ำ <laughs>
อันนี้ปึ้ม บทสวดมนต์3 ปี
อ้าวโต้ พี่น้อง
สวดมนต์ไหน
เอาไป
นักสะสมของเก่าก็แม่นนะบ่ทาโหงคักแล้ว โอ้
ของผู้เดียวสมมุติเป็น
อืม
ของผู้เดียวเบิด
จัดไปสะดาละ
มืดมากเลยมืดมากเลยนี่
เออมีผตังอยู่ติ โอ้มีของมีคันอีกพี่น้องเนาะเพื่อว่าอยากอัน ลงวัดลงวา ก็ซ้ำว่าครัวหนึ่งแล้วพี่น้องเนาะอยู่ในนี่
งอข้าวกับบลายไปไหนเนี่ย
อ้าของเจ้าเบิดบ่นี่
สมมุติตุนบาง น่าไปผู้เดียวแล้วตุนบาง
มันไม่ได้แพงไหนเห็นว่าซื้ออะไรก็
ป้าตัวนั้นก็แม่นอีก
ซื้อแต่อันถึกๆ
โอ้
ชื่อมันถึกกับชื่อวัดตลาดวะ
คือสั่งใน แอปนี่
อืมเอาตามภาษาผู้สาวเนาะว่าละ มันผู้เฒ่าคือเฮาได้ลูกได้เต้าแล้วก็คือเว้าหั่นแหละ
นั่นน่ะ เมื่อพอดี
สไตล์ผู้สาวใช้
ลงห้างได้สมมติ ลงห้างตลาดชิโน
จัด
หาชาวทีได้ คนไม่กับวัด
อ่ะ คนบ่รู้
อะไรจ้ะ
เบิดเอามาเบิดอยู่บ่ เด้กระสอบนี่เป็นยังอยู่ ทีมใช้กระสอบไปแล้ว เมื่อแล้วก็มาจัดอยู่เฮือนพู้
มันเครื่องสำอางนี่มันเปื้อน
บ่ กัดใส่ถุงมันบ่เบิดบ่ อันนี้ได้ซะ ถีบลงนี่เราไปยัง ไปได้บ่ บ่ทา
เนาะเที่ยวหาที่โลกอยู่รถ
ไปเบิดละหรือยัง สามถุงใหญ่พี่น้อง <laughs> อ๋อบ่ทาเกือบแม่มันหาหัวเจ้า เจ้ามีหยังอะไรพี่น้องเอ้ย
ลายพวก
ต่อ <laughs> ข้อยคิดว่าพี่ช้างเนาะป้อมึงเนี่ยแม่มันสลืออยู่พี่น้องเอ้ย
ของดีมีหน่อย
บ่ได้อันเห็นแบบนี้หลายฟ้าหลายปีเลยบ่ทาเอ้ยแต่ข่อยยังน้อยเนาะ โอ้พี่น้อง
เอาบ่เอาบ่
ต่อฮะ
เอาบ่
สาวได้บ่
ฮะ
จัดได้บ่แหละ
กลางคืนก็อยู่เนาะ
<laughs> โอ้ตอนนี้เขาว่าอาละวาดขับถีบแล้วเขาว่า ไหนบ่คะ เอาแบกขึ้นเลยบ่คะ <laughs> จนเซเนาะเบิ่งเดี๋ยวเอาพัดลมไปก่อนพี่น้อง อึ๊บ <laughs> เอานี่เอา บ่มีแนวมัดบ่ตั้งขึ้นเด้อตั้งปากมันขึ้น
เมื่อนี่ เดี๋ยวที่โน่นแล้วผม หาเช่าที่ เช่าที่ขายคือ
ก็อยู่หลายปีแล้วก็4
ฮะ
ปีปลาย
ซ้ำ ซ้ำหน้าสาวเมื่อขายสองพันครับ
มีหยังขาดเดือก็เอามานำเนาะเจ้าก็มันก็หลายแล้วเว้า โถ่ อาหารก็เพิ่นก็บ่ได้เรียนพี่น้องเนาะ
มันยิ่งมันผู้ชายของมันเพื่อนหมอผู้ชายมันของมัน
อืม <laughs> ให้เบิดละ เรียบร้อย จัดคักๆบัดนี้ อันนั้นจิกปากไว้แน่บางเทื่อยันฝนตกนะ
ฮะ
ยันฝนตกนะจิกปากปิดปากมันไว้นะ
นี่บอก
เออ ขับปากมันไว้นำ บัดขี่รถไว้แล้วมันมัดไว้รถตัวนั้นน่ะอย่าว่าขี่รถไว้แล้วมันสีอันนั้นมันปลิวได้
เฮ็ดให้แม่มัน ให้ว่าแม่เฮาเรียนจบแล้วเด้อว่าซี่ สมมุติ โอ้ย
เป็นได้แล้วบัดนี้สิขี่รถจักรมาเองบ่บัดนี้ ตอนแรกเพื่อเมื่อน่ะ เออโอเคสาพี่น้องเอ้ย ป่าสาเดียวทางเฮาก็สิได้เดินทางกลับบัดนี้เนาะบ่ทา
โดย
เพราะว่าย่านฝนตกห้ามอาหารพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบใจ FC เบิดทุกคนเนาะที่เข้ามาให้กำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์เบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณาให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดี